กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ คุยและข่าวทั้งช่องตามติดชีวิตอีสาน โดยทิดแดงคนไข้นะครับคือเก่าเหมือนเดิมนำเอาข้อมูลแนวทางเรื่องราวนะครับข่าวคราวที่น่าสนใจ หลายสำนักหลายอาจารย์ หลายแหล่งข้อมูลที่เพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมา กะเอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปนี้นะครับขณะที่ทิดแดงกำลังเว้าอยู่นี่ 19:55 น.ของวันที่ 6 มิถุนายน 2568 6/6/68 พี่น้องครับ โอเลขงามอยู่เด้เนาะ นะครับ สิพามาตามต่อข้อมูลแนวทางสุดยอดเลขวิ่งเด้อนะครับพี่น้องผมอาจารย์หนุ่มเมืองยศนี่ก็โอ้สูตรเก่าเพิ่นเนาะ จนนับหลงพุ่นละนะครับล่าสุดนี่งวดที่ผ่านมานี่ก็มาอยู่เด้อ นะครับแนวทางป้าณัฐิยาพี่น้องผมไม่มีเลขนี้ไม่ถูกหวยของเพิ่น นะครับอาจารย์เซียนหนองคายนำโชคพี่น้องครับ เป็น หลอกขามเซียนของหลวงปู่บุญมีนะครับ สุริยันฟาร์มนะครับสุริยันฟาร์มนี่งวดที่ผ่านมาทิดแดงบ่ได้ลงตารางเนาะนะครับเพิ่นเขียนมาให้มีตารางพร้อมแต่ว่าตอนทิดแดงพิมพ์น่ะบ่ได้ลงตาราง แต่เสียดายนะครับพี่น้องในตารางเพิ่นนี่มาเบิดทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวทั้งทางเทิงแล้วก็ทั้งทางลุ่มเด้สำหรับสุริยันฟาร์มนี่ก็ได้เนาะนะครับเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเก้าหางบนล่างของอาจารย์วิไลพี่น้องครับรวบรวมฝากตอนพี่น้อง ในคลิปนี้ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์วิไลสูตรใหม่บนลางเพิ่นเก้าหางนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เก้าหางกสิมี17 11 19 57 51 59 77 71แล้วก็79เด้อพี่น้องเด้อนะครับโอ้ยเห็นเลข77กับ79นี่ก็คือพออยู่ งวดที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าเป็นเลขมาแรงคือกันเด้นะครับเลข7เนาะ สัญจรนะครับจังหวัดที่77ของประเทศไทยนะครับจังหวัดบึงกาฬพี่น้องครับ แล้วก็7997นี่ก็หักมาแรงคือกันนะครับอาจารย์เพิ่นเน้น2หางเด้อ17กับ77นะครับบ่แน่เด้พี่น้องงวดที่ผ่านมาบ่มาเพิ่นอาจสินำคนมางวดนี้ ก็เป็นไปได้คือกันเด้ นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์วิไลนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ ถัดมาจากอาจารย์วิไลสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของ เอาสุริยันฟาร์มเนาะนะครับนี่แม้พี่น้องงวดที่ผ่านมาในตารางทิดแดงบ่ได้เฮ็ดรูปตารางสู่เบิ่งเนาะแต่ว่าที่เพิ่นส่งมาให้นี่มีตารางพร้อมเด้อ นะครับในตารางเพิ่นงวดที่ผ่านมามาเบิดเด้นะครับเนี่ย ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเนาะ นะครับเอางวดนี้ก็นี่ละนะครับในตารางของเพิ่นทั้งเทิงมี1มี5มี7นะครับแถวทั้งลุ่มมี0มี2มี4เด้อวิ่งออกกำลังกาย5กับ2พี่น้องผมนะครับ5และ2เนาะเพิ่นออกกำลังกาย นะครับเพิ่นจับคู่1 2 1 4 4 5 5 0 5 2 5 4 7 0 7 2กับ74พี่น้องครับเพิ่นเน้นที่52 54 70 72 74นะครับและก็3ตัว572 570 574นะครับเพิ่นเอาหาใส่หลักร้อยพี่น้องนะครับเน้นที่572กับ574เด้อ ข้อมูลแนวทางของสุริยันฟาร์มนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ จังใดกะให้พาพี่พาน้องเขาแตก3ตัวเด้อวันนี้ก็ได้เนาะนะครับ วันที่ผ่านมาก็เสียดายอยู่เด้ เอา พี่น้องท่านใดผู้ใดมีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดเลขดีเลขดังเด้อบ่ว่าสิเป็นเลขฝันเลขสูตรนะครับเลข การคำนวณเนาะเลขซาเลขลือ มาแต่ไสก็แล้วแต่นะครับมีความปรารถนาดีประสงค์อยากให้ท่านอื่นมีโชคมีหมาน ก็ สามารถแบ่งปันมาทางช่องตามติดชีวิตอีสานได้นะครับทิดแดงคนไข้ยินดีเป็นสื่อกลางเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลเหล่านั้นให้ท่านอื่นได้รับรู้รับทราบนำกันต่อไปเนาะ ข้อมูลติดต่อทิดแดงก็อยู่ทั้งมุมจอทั้งหัวทิดแดงนี่เป็น QR code Line นะครับพี่น้องสามารถเอาไลน์พี่น้องสแกนเข้าไปได้ เขาก็สิเป็นเพื่อนกันโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เบอร์โทรก็แล่นรวยๆอยู่ทั้งหลังนี่แหละนะครับพี่น้องครับ093อีหยังก็นอ เนี่ยทิดแดงคือลืมเบอร์โทรเจ้าของเนาะบัดนี้โอ้ยเลยจะบอกพี่น้องคนโทรเนาะ2985102สนอกนะครับ093 298 5102เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้จักสิว่าจังใดแล้วเนาะเบอร์โทรเจ้าของกันยังลืมจังเด้ ถัดมาสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ล็อกขามเสียนของ หลวงปู่บุญมีกราบขอบพระคุณหลายเด้อนะครับปู่ครับ เนี่ยครับงวดนี้16มิถุนายน วิ่ง6 3และก็9เด้อพี่น้องเด้อนะครับเลขวิ่งเพิ่นเนาะ อยู่ฐาน ทั้งสามเหลี่ยมทั้งซ้ายมือนี่มี1มี8มี5มี2นะครับ เพิ่นวงกลมไว้ที่1กับ8นะครับคิดว่าก็น่าจะมีนัยยะที่สำคัญอยู่ดอกนะครับเด่น1กับ8ประมาณนี้ล่ะ นะครับแล้วก็อยู่ฐานสามเหลี่ยมทางขวามือนี่มี4มี7มี0เด้อ นะครับเด่น2กับ3นะครับเพิ่นจับคู่1 2 1 5 8 5 53และก็82นะครับ3ตัว278พี่น้องครับ เน้นที่85กับ82เด้อข้อมูลแนวทางล็อกขามเสียนนะครับของ ปู่บุญมีพี่น้องผม พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องครับมักน้ำเพิ่นกระจวดจาดน้ำเพิ่น มักบ่คือเพิ่นบ่ถือกันบ่ตรงกันก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านเนาะนะครับ ถัดมาจากปู่บุญมีสิพาพี่น้องมาเบิงข้อมูลแนวทาง ของอาจารย์เซียนหนองคายพี่น้องครับ อาจารย์เซียนหนองคายนะครับงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมา เนี่ยครับ ในตารางเพิ่นแถวแรกมี8มี3มี4นะครับแถวที่2มี5มี6มี0เด้อ นะครับวิ่ง7และ2นะครับ7นี่เด่นกว่า2ว่าซั่นเถาะนะครับเพิ่นจับคู่75 74 70นะครับ25 26 23พี่น้องครับเน้นที่74 70กับ25 3ตัว3 6 2 5 7 8และ574นะครับทั้ง75ทั้ง74ทั้ง70นี่ก็หลายสำนักหลายอาจารย์นี่ก็ให้ตรงกันเด้นะครับตรงกับอาจารย์ เส้นหนองคายนะครับ เอาตัวเน้นกับกรอบสีแดงนั่นเด้อนะครับ3ตัวเน้นที่574นะครับพี่น้องครับ เห็นข่าวเนาะแม่ใหญ่อายุ70เท่าไหร่76ปีว่าซั่นบ่เนาะป๊าดติโท นะครับอยู่จังหวัดใดก็เนาะทิดแดงคือลืมเนาะ เพิ่นอันไทบ้านแจ้งเนาะนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ไปตรวจสอบ เพิ่นก็ไปพ้อ ยาบ้า70เม็ดว่าซั่นบ่นะครับอยู่นำแม่ใหญ่นั่นแม่ใหญ่นั่นเป็นผู้ครอบครอง แม่ใหญ่เพิ่นก็สารภาพว่าเพิ่นซื้อมาไว้ถ้าเสพเองว่าซั่น นะครับเพราะว่าเสพมื้อละเม็ดมื้อละเม็ด2เม็ดก็แล้วแต่ มันจึงมีแฮงเฮ็ดงานว่าซั่นแม่ใหญ่แล้วว่า ก็โอ้ยเนาะซั่นดอก70เม็ดนั่นในราคา 2,000 บาทว่าซั่นตามข่าวเพิ่นว่าเด้ทิดแดงเห็นข่าวจากเพจของอีหยังเนาะ ช่องวันคือหยังนี่ล่ะคันจำบ่ผิดนะครับก็เลยได้ว่า70เม็ด 2,000 ก็ถึงเม็ดละ20กว่าบาทเนาะนะครับบ่ฮอดเม็ดละ30พี่น้องครับ อันนั้นก็คือคาดว่าน่าจะเป็นราคาส่งของเขาเจ้าเนาะ หลายแห่งพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดนะครับประเภทยาเสพติด แอมเฟตเม็ดหยังก็ยาบ้าแอมเฟตามีนนี่สมมุติเพิ่นเอิ้นนะครับ เห็นหลายพี่น้องครับตามหมู่บ้านต่างๆ ตามถนนหนทางเวลาเฮาเที่ยวเนี่ยก็สิเห็นยางเฮาสิพอเบิ่งออกเลยนะครับยางนำหนทางสีนั้นสีนี้ ส่วนมากแล้วนี่ก็สิ เสียผู้เสียคนนะครับเสียจริตจาก เหตุยาเสพติดหมู่นี้ทั้งนั้นเลยพี่น้อง นะครับเป็นอันตรายแห้งนะครับ บ่แม่นแต่วัยรุ่นในซุมื้อนี้ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็โอ้ยก็แฮ่งหลาย นะครับผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านี้นี่ก็เป็นผลผลิตมาจาก 20-30 ปีก่อนนั่นล่ะ นะครับว่าพื้นยาบ้าก็บ่แม่นว่ามันเพิ่งสิมีเนาะมันมีมาแต่โดนแล้วนั่นนะครับพี่น้องครับ เราก็ให้กำลังใจเนาะผู้ใดประสบปัญหานี้นะครับ จักสิว่าจังได๋พี่น้องเอ้ย ถัดมานะครับเป็นข้อมูลแนวทางของป้านัฐยาเด้อนะครับป้านัฐยาไม่มีเลขนี้ไม่ถูกหวยของเพิ่น สำหรับงวดนี้นะครับ16มิถุนายน มี6มี7มี8พี่น้องครับ6 7 8เด้อ เพิ่นเด่น6นะครับ6 7 8แต่ว่าหักเด่น6ป้านัฐยาป้านัฐยางวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่มาเด้อพี่น้องเด้อหลุดเบิดทั้ง3ตัวเด้ ดนๆจังหลุดเทื่อนึงว่าพื้นป้านัฐยานี่ก็ได้เนาะก็สิได้เริ่มนับสถิติใหม่ป้าเพิ่นว่าอยู่นะครับเพิ่นว่าทิดแดงเอ้ย คันแม่นมันหลุดทั้ง3ตัวจังซี่นี่ให้จับตาดีๆเด้อ มันสิกอดแอวกันมาเด้แต่เก่ามันสิเป็นจังสั้นเพิ่นว่า นะครับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งในคู่นี่ล่ะนะครับ6 7 6 8 7 8นี่ล่ะ ดีบ่ดีมันสิมาเบิดทั้ง3ตัวเพิ่นว่าจังซี่เด้ พี่น้องครับนี่คือเลขวิ่งของป้านัฐยานะครับแต่เก่าคันเพิ่นหลุดเบิดจังซี่งวดถัดมามันสิเป็นจังสั้นตามสถิติว่าซั่นเถาะ นะครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเด้อนะครับ เอาสิพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศบัตตานี อาจารย์หนุ่มเมืองยศเลขวิ่งสูตรเก่าเพิ่นนะครับเดี๋ยวเด้อที่แดง เอาสถิติขึ้นสู่พี่น้องเบิ่งก่อน เนี่ยครับล่าสุดนี่ก็หามาอยู่เด้อนะครับหา2เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดนะครับที่แดงรวบรวมไว้นะครับนี่ อันนี้คืองวด สถิติย้อนหลังเพิ่นนะครับเท่าที่รวบรวมไว้ก็ได้ประมาณนี้ล่ะนะครับ เอามาเบิ่งงวดนี้กันพี่น้องผม อาจารย์หนุ่มเมืองยศสูตรเก่าวิ่งบนล่างนะครับ16มิถุนายนพี่น้องครับ5กับ1เด้อ5และ1นะครับ โอ้ที่แดงลืมเบิ่งตัวอาจารย์เพิ่นเน้นตัวใดซะเด้ เอานี่ละนะครับพี่น้องครับ5กับ1เด้อนะครับแต่ว่าสูตรที่ประจับครูอาจารย์เพิ่นบ่ทันแบ่งปันมา คันเพิ่นแบ่งปันมาก็สิฝากเอามาสู่พี่น้องเบิ่งทันทีนะครับ จำว่าเป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันกราบขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ